วันนี้มาเดินคลองถมค่ะ คลองถมภูธร เขตนอกหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ในเมือง แวะดูพิกัดประมาณบ้านน้ำชำห้วยม้าเนี่ยนะคะ มีของน่ากินหลายอย่างน้ำส้มน้ำส้มก็มี น้ำปั่นก็มีอันนี้เป็นหมูทอดหมดไปละฝนทำท่าจะตก แม่ค้ายังไม่กล้าตั้งของเยอะค่ะ ลูกชิ้นหมูเนื้อไก่เอ็นพร้อมครบชุดน้ำต่างๆนะคะ เลือกซื้อได้อยากกินอะไรมีทุกอย่าง นะคะ ผักสดซื้อไปเตรียมทำอาหารสำหรับวันถัดไปก็ได้นะคะ อันนี้เป็นปาตังโก ปาตังโกน้ำเต้าหู้ แตงทุเรียนก็มี โอ้โห ดูสิเฉอะแฉะเต็มไปหมด เออ มีแต่ขี้โป้ ขี้โป้ก็คือโคลนนะคะ ภาษาพื้นเมืองบ้านเราเรียกว่า ขี้โป้ เดินยากหน่อย เดินกระยองกระแยงแม้ เห็นหน้าเราเปิดโชว์เลย หอมๆ ของนึ่งนะคะ ซาลาเปาขนมจีบหอมๆ ลูกพี่ก็มาด้วยเห็นไหมเดินน่ะ เดินน่ะ น่ะ ปลาทูค่ะ ปลาทูไปทำอาหารนะคะ ทางนี้เดินมาอีกนิดเป็นยำแซ่บๆค่ะ น่าจะเป็นตีนไก่ข้าวผัดไข่ดาว ไม่อยากทำอาหารก็ซื้อไปเลย งานเส้นก็มีนะคะ มีให้เลือกหลายอย่าง ไม่ยอมแพ้เราลุยขี้โป้เข้าไปเลย นะคะ เราลุยขี้โป้เข้าไปเลย ขี้โป้นี่ก็คือขี้โคลนนั่นเองเพื่อนๆ อันนี้มาหนึ่งชิ้นเราเลือกเอาแคบหมูนะคะ แคบหมูเจ้านี้อร่อย ซื้อไปทานเอาถุงเล็กละกัน แล้วก็เอานี่ไส้กรอกรสเปรี้ยว ไม้ละยี่สิบนะคะ จัดไปสองไม้ มีแคบหมูด้วย ฝนก็ทำท่าจะตกเดินก็เหมือน จะรีบเดินรีบหนีนะคะ กลัวฝนตกค่ะ มีน้ำส้มต่างๆทางนี้นะคะ ก็ของให้ให้เลือกพอเพียงอยู่ค่ะ เป็นของถมเขตนอกภูธรหน่อยนะ เขตนอกเป็นเขตตำบลอำเภอ นอกๆนะคะ ของก็พอเลือกได้ ผักสด อาหารเครื่องปรุงต่างๆ มีหมด ใครจะเลือกเอาอะไรซื้อไปไว้ปรุงอาหารหรือซื้อไปกินเลย ที่นี่มีพร้อมครบทุกอย่างนะคะ มาเดินชมก็เลือกหรือซื้อหากันนะ อยากทานอะไร อืม อันนี้ถุงละห้าสิบอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ เป็น หมูยงหมูยอ แล้วก็ของดิบก็มี นะ ของดิบ เอาไปทำอาหาร มีพวก ผักสด หอมแดงหอมขาว นะมะละ มันต่างๆนะคะ เอาไปสำหรับทำอาหารนะคะ นะคะ ตรงเนี้ยมีผักกาดด้วย นี่คือบรรยากาศทั่วไป อันนี้ของพื้นเมืองค่ะ มีกล้วยน้ำว้า แล้วก็ลำยงลำไย นะคะ แตงโม ใครอยากได้อะไรก็เอาได้เลย ไข่นี่น่าสนใจ ห้าสิบห้าบาทนะคะ มะนาวเก็บมาจากสวนพริก มีของให้เลือกมากมายเลย คลองถมภูธรค่ะ สนุกมาเดินกัน สนุกค่ะ